กระบะราคาร่วงเยอะไม่เกิน 100,000 บาท มีรุ่นไหนน่าเล่นบ้าง วันนี้ไปดูเลย สวัสดีครับผมกาเลซิ่งนะครับวันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับมาดูรถกระบะที่ราคาไม่เกิน 100,000 บาทนะครับอยู่ที่ประมาณสัก 80,000 90,000 ขึ้นไปนะฮะอันนี้คือสภาพที่แบบขี้เหร่ขี้เหร่ที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคันไหนสวยมากๆอาจจะราคาเกินแสนขึ้นไปนะครับในบางคันนะฮะฝากเพื่อนสมาชิกกดติดตามด้วยนะครับนี่ช่องใหม่ของกาเลซิ่งนะครับชื่อว่า SIAM Auto Show จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับรถยนต์มากมายนะฮะมาลงที่ช่องนี้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับถ้ามาเริ่มต้นดูจากรุ่นแรกนะฮะก็คือ Toyota Hilux Tiger กาเลซิ่งแนะนำเป็นอันดับแรกเลยนะครับก็คือ Toyota Hilux Tiger ปีประมาณปี 2000 จนถึงประมาณปี 2005 นะครับก็คือ Tiger ตัวนี้เป็นตัวคาบเกี่ยวกันนะครับระหว่างตัวแรกกับตัวที่เป็น D4D นะครับคือเครื่องเขาจะแตกต่างกันนะครับแตกต่างกันเฉพาะตัวเครื่องกับออปชั่นต่างๆแต่ว่าถ้าเป็นตัว D4D ก็จะใหม่กว่านั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเป็นตัวแรกเป็นโฉมแรกของ Tiger เนี่ยราคาไม่เกินแสนหาซื้อได้ทั่วไปเลยนะครับส่วนใหญ่ก็ไม่เกินแสนเยอะณปัจจุบันนะครับแต่ถ้าเป็นตัว D4D นะฮะถ้าเป็นตัว D4D เนี่ยราคาไม่เกินแสนอาจจะได้ตัวมันตัวเตี้ยอาจจะได้ขี้เหร่บ้างนะครับแต่ถ้าเป็นตัวยกสูงสวยๆยิ่งวิ้งนะครับอาจจะราคาต้องแสนขึ้นว่าอย่างนั้นนะครับแต่เบื้องต้นการซิ่งยังแนะนำอยู่เพราะว่า Toyota Hilux Tiger เนี่ยถือว่าเป็นรถที่ซ่อมง่ายดูแลง่ายอะไหล่หาได้เยอะแบบมากๆนะครับถ้าได้ปีใหม่ๆยิ่งดีสภาพพร้อมๆยิ่งดีนะครับการซิ่งแนะนำเป็นรุ่นอันดับแรกเลยว่าอย่างนั้นนะครับทีนี้มาดูรุ่นถัดมาก็คือ Nissan Frontier Nissan Frontier ปีประมาณปี 2003 ถึงปี 2007 Nissan Frontier เนี่ยถือว่าเป็นรถที่กาลิซิ่งแนะนำมากๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นรถของนิสสันนะถ้าเป็นกระบะนิสสันเนี่ยเรื่องความทนนี่หายห่วงเลยนะฮะว่าอย่างนั้นนะครับทางด้านของ Frontier เองนะครับถ้าราคาที่ประมาณนะฮะไม่เกิน 100,000 บาทเนี่ยก็คือหาง่ายๆเลยนะครับหาได้ทั่วไปเลยว่าจะเป็นหัวเดียวเป็นแคปเป็นยกสูงอะไรก็แล้วแต่นะครับณปัจจุบันเนี่ยราคาไม่เกินแสนหาซื้อได้ทั่วไปแต่ถ้าเกิดว่ามีบางคันนะครับราคาอาจจะเกินแสนขึ้นไปก็จะเป็นคันที่แบบว่าต้องบอกว่าสวยแบบมากๆเลยนะครับแต่ก็ถือว่าซื้อคุ้มนะฮะไม่เกินแสนก็คุ้มเกินแสนก็คุ้มนะครับFrontier เนี่ยถือว่าเป็นกระบะที่น่าสนใจที่สุดรุ่นหนึ่งเลยนะครับทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะฮะรุ่นถัดมาก็คือ Mazda Fighter Mazda Fighter นะครับตัวโฉมประมาณนี้นะฮะณปัจจุบันถ้าเกิดเป็นกระบะตัวเตี้ยนะของ Fighter นะฮะราคาไม่เกินแสนนี่ต้องบอกว่าแทบจะทุกคันเลยนะว่าอย่างนั้นนะฮะแต่ถ้าเป็นตัวยกสูงเนี่ยบางคันอาจจะเกินแสนนะฮะดูที่สภาพแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเกินแสนกันนะครับดูที่สภาพดูที่ปีนะครับแต่ถ้าเพื่อนสมาชิกท่านไหนนะครับจำเป็นต้องซื้อจริงๆเนี่ยการซี่แนะนำอย่างนี้แล้วกันไหนๆก็ราคาถูกแล้วนะครับพยายามดูคันที่พร้อมที่สุดสตาร์ทง่ายๆนะครับขับง่ายๆโครงสร้างดีๆนะครับอาจจะมีสีถลอกบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับดูที่เครื่องกับแคสซีเป็นหลักถือว่าคุ้มแน่นอนสำหรับ BT50 นะครับตัวนี้จุดเด่นก็มีเหมือนกันนะครับบางคันก็เปิดแคปได้แล้วนะครับถือว่าน่าสนใจมากๆขึ้นลงสบายด้วยนะครับทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะฮะรุ่นถัดมาก็คือ Suzuki Carry Suzuki Carry ณปัจจุบันนะครับราคาไม่เกิน 100,000 บาทเนี่ยหาซื้อได้ทั่วไปนะครับผู้สมาชิกครับมีรุ่นที่เป็นตัวแรกๆของ Carry ในไทยนะฮะราคาณปัจจุบันเนี่ยไม่เกินแสนมีหลายรุ่นหลายปีมากๆนะครับถือว่าเป็นรถกระบะเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าเครื่องเขาเนี่ยจะเป็นเครื่องเบนซินนะครับเวลาบรรทุกแบบหนักๆลากหนักๆอาจจะไม่ค่อยไหวนะครับแต่ว่าพูดถึงนะฮะเราก็ไม่ต้องบรรทุกหนักแล้วครับบรรทุกของเบาๆเอาไปขายตลาดนะครับประมาณสักไม่เกิน1ตันเนี่ยไปได้สบายแน่นอนนะครับแต่ว่านะฮะทางด้านของ Suzuki Carry ถ้าราคาต่ำกว่าแสนสภาพกระซิ่งขออนุญาตบอกนี้แล้วกันนะฮะสภาพอาจจะไม่ค่อยดีนะครับเพื่อนสมาชิกจำเป็นจะต้องไปทดลองขับไปดูให้ดีนะครับไปเลือกคันที่สวยแล้วกันนะครับถ้าไม่เกินแสนนะยังน่าใช้อยู่นะครับแต่ต้องได้คันที่สวยแต่คันไหนที่ไม่สวยนะฮะการซิ่งไม่แนะนำนะครับเพราะรถราคานี้เราซื้อมาใช้งานเลยนะฮะอย่าเอาไปซ่อมนะครับไม่งั้นค่าซ่อมจะกินค่ารถไปอาจจะไม่คุ้มว่าอย่างนั้นนะครับทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะฮะก็คือ Mitsubishi Strada ปีประมาณปี 2003 ถึงประมาณปี 2006 Mitsubishi Strada นะครับโอ้โหณปัจจุบันถ้าพูดถึงว่ารถราคาไม่เกินแสนนี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่การซิ่งแนะนำเลยนะพอรูปร่างหน้าตาก็ถือว่าใช้ได้นะครับเครื่องดีช่วงล่างภายนอกภายในดีแทบทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าด้วยอายุอานามเขานะฮะเยอะสักนิดนึงว่าอย่างนั้นนะครับตัวราคาก็เลยปรับดูตามปีนะฮะว่าอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วนะฮะ Strada ถือว่ายังน่าใช้อยู่นะครับตัวกระบะอะไรพวกนี้ถือว่ายาวใหญ่ใช้ได้เลยนะครับถ้าเป็นกระบะเตี้ยราคาไม่เกินแสนน่าจะแน่นอนนะปัจจุบันแต่ถ้าเป็นตัวยกสูงนะฮะตัวยกสูงกระบะตัวสูงแล้วแกนดิสอะไรพวกนั้นไปนะอาจจะมีบางคันที่ราคาต้องแสนกว่าบาทนะครับก็เพื่อนสมาชิกก็ชอบสไตล์ไหนก็ตามราคาแล้วกันนะครับถ้าเป็นตัวท็อปยังแสนกว่าบาทอยู่ว่าอย่างนั้นแต่ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะกระบะเตี้ยอะไรพวกนี้ไม่เกินแสนหาซื้อได้ทั่วไปนะครับทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะฮะก็คือ Ford Ranger ปีประมาณปี 2003 ถึง 2005 โฉมประมาณนี้นะฮะโอ้โหจริงๆแล้วนะฮะยังถือว่าขับดีแบบมากๆอยู่นะครับทางด้านของ Ford Ranger เนี่ยแกร่งจริงๆเป็นกระบะพันแกร่งนะครับเครื่องใช้ได้ภายนอกภายในถือว่าดูดีนะครับแล้วก็เป็นฝาแฝดกันนะครับกับทางด้านของ Mazda Fighter คือเขามาผลิตคล้ายๆกันมีอะไหล่หลายชิ้นใช้ร่วมกันได้เลยนะครับถือว่าอะไหล่ยังพอหาได้อยู่นะครับทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะฮะก็คือ Isuzu Dragon ปีประมาณ 1999 จนถึงประมาณปี 2001 นะครับทางด้านของ Isuzu Dragon นะครับตัวนี้เป็นโฉมที่ก่อนจะเป็น D-Max ตัวแรกนะครับยังถือว่าใช้ดีมากๆอยู่และเป็นเครื่องนะครับสูงสุดของตระกูล DI ของ Isuzu เลยนะครับก่อนที่จะปรับไปเป็น Common Rail นะครับเครื่องถือว่าโอเคเลยใช้ได้ใช้ดีเลยนะครับราคาปัจจุบันนะถ้าเกิดว่าสภาพแบบกลางๆนะครับก็อยู่ราวๆไม่เกินแสนบาทหาซื้อได้ทั่วไปนะครับแต่ก็มีบางคันเหมือนกันนะสภาพสวยๆพร้อมๆนะฮะยังขายกันแสนกว่าบาทอยู่นะครับเพราะว่า Isuzu เนี่ยโอ้โหรถ Isuzu แพงอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะปีไหนรุ่นไหนเนี่ยแพงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาอยู่แล้ว Dragon ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ราคาเนี่ยค่อนข้างจะสูงหน่อยนะครับแต่ซื้อมาคุ้มแน่นอนนะครับทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะฮะก็คือ Mitsubishi ตันมิตซูบิชิไทรทันนะครับปีประมาณปี 2006 ถึงปี 2007 นะครับก็คือไทรทันตัวแรกนั่นเองนะครับมิตซูบิชิไทรทันตอนนี้ราคายังคาบเกี่ยวอยู่นะครับถ้าเกิดว่าเป็นคันที่สวยนะครับสภาพพร้อมๆยังต้องแสนกว่าบาทอยู่ แต่ก็มีบางคันนะฮะอยู่ที่ราวๆสักไม่เกินแสนเนี่ยพวกหัวเดียวนะครับพวกกระบะเตี้ยนะครับที่สภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ราคาไม่เกินแสนเนี่ยเริ่มจะหาได้แล้วนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสมาชิกนะฮะมองดูตามปีนะทางด้านของไททันถือว่าปีเขาเนี่ยสูง เมื่อเปรียบเทียบกันกับราคาในรุ่นเดียวกันนะครับมิตซูบิชิไททันนะครับถือว่าหน้าตาเนี่ยเท่ที่สุดนะฮะบางคนเนี่ยมองเป็นรถสปอร์ตนะฮะแต่บางคนก็มีเรียกคำแซวเหมือนกันนะฮะบอกว่าประหลัดขิกว่างั้นไม่รู้ว่าดูยังไงเป็นประหลัดขิกนะครับแต่ว่ากระซิ่งก็มองว่าสวยพอสมควรเลยนะครับเครื่องก็ดีช่วงล่างก็ดีดีทุกอย่างเลยนะครับก็ดูเป็นคันๆไปแล้วกันนะครับถ้าอยากได้ที่สวยก็ต้องแสนกว่าบาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ติสภาพราคาไม่เกินแสนเริ่มจะหาได้ทั่วไปแล้วนะครับสำหรับนี้ก็เป็นรถกระบะนะที่ราคาไม่เกิน 100,000 บาทนะครับเพื่อนๆสมาชิกสามารถหาซื้อได้แถวบ้านเลยนะ ตอนนี้ราคารถบ้านเราถือว่าถูกแบบมากๆนะครับไม่ว่าจะเข้าเต็นท์ไหนก็หารถราคาถูกได้เหมือนกันนะครับและฝากเพื่อนสมาชิกกดติดตามด้วยนะครับนี่ช่องใหม่ของการเลสซิ่งนะครับชื่อว่า SIAM Auto Show ฝากเพื่อนสมาชิกกดติดตามไว้รอเลยนะครับจะมีคอนเทนต์เยอะแยะมากมายเกี่ยวกับรถมาลงที่ช่องนี้นะครับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับ สวัสดีครับ